หนังสือ เป็น ประธานกรรมการเวชกรโอสถผู้ผลิตยาเคอร่านะครับ ซึ่งตอนนี้กำลัง เป็นข่าวอยู่ในทุกวันนี้ ซึ่งผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวของยาเคอร่าสักหน่อยหนึ่งก่อน แล้วก็วันนี้จะเป็นเรื่องของการให้ข้อมูล กับทางประชาชน เนื่องจากว่าเรา ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทดลองในหลาย ๆ ด้านนะครับ ซึ่งทั้งที่ได้ผลมาแล้ว แล้วก็อยู่ในระหว่างการเก็บข้อมูลด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีการ ให้ข้อมูลเบื้องต้นเพื่อที่จะ ป้องกันความสับสนนะครับที่เกิดขึ้นมาในช่วงนี้ ครับ ผมขออนุญาตเล่าที่มาของยาเคอร่าเนี่ย ยาเคอร่าเนี่ยเป็นยาแผนโบราณที่มีส่วนผสมของสมุนไพรอยู่เก้าชนิดนะครับ ปรากฏ ขึ้นมาตำรับยานี้ปรากฏขึ้นมาตั้งแต่ เอ่อ เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี นะครับ เป็นตำรับยาที่เป็นมรดกของชาติไทยอย่างแท้จริง ซึ่งตำรายานี้ปรากฏ
ได้ครับได้
บันทึกอยู่ใน
ของน้องของน้องจะชัดกว่า
คัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์
<laughs> เดี๋ยวผมส่งให้พี่พงษ์
แต่จริงๆแล้วมีอยู่ในก่อนหน้านั้นแล้ว คัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์นั้นเป็นคัมภีร์แพทย์ เอ่อเรียกว่าได้ว่าเล่มแรกของประเทศไทย เนื่องจากว่าในสมัยก่อน ถ้าเราเคยย้อนไปนะครับ ถ้าเราเคยเห็นเนี่ย เราจะเคยเห็นสมุดข่อย เราอาจจะเคยเห็นสมุดข่อยโบราณใช่ไหมครับ ซึ่งสมุดข่อยโบราณเนี่ยจะมีลักษณะการบันทึกด้วยมือ แล้วก็เจียนสมุดข่อย เขาเรียกจารสมุดข่อยนะครับ แล้วก็แต่ละบ้านเอ่อก็จะมีสมุดข่อยนะครับ ที่เป็นหมอที่ไปเรียนมาจากที่ไหน แต่ละสรรพวิชาก็จะเอาสมุดข่อยมาจารแล้วก็บันทึกสืบต่อกันมา ซึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ชักเมื่อย
ท่านก็คงทรงมีวิสัยทัศน์ยาวไกลว่าถ้าจารกันไปอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มีการรวบรวมเป็นรูปร่าง เพราะฉะนั้นอนาคตมีแต่จะสูญหายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ทรงมีพระราชดำริให้แพทย์หลวงนะครับ ก็คือพระยาพิษณุประสาทเวชเนี่ยทำการสังคายนาคัมภีร์ทั้งหมดเลย ได้มาทั้งหมด สิบสี่ คัมภีร์ เริ่มสังคายนาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม แล้วก็เสร็จสิ้นตีพิมพ์ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ชื่อว่าหนังสือแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับ มีสองเล่มด้วยกัน ซึ่งเป็น หนังสือที่ใช้ในการเรียนการสอนแพทย์แผนไทยแผนไทยตั้งแต่ยุคนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือถือเป็นคุณูปการ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเล่าต่อไปท่านจะเห็นว่า โอ้โห ตรงนี้มันเป็นเรียกได้ว่าเป็นพระบารมีปกเกล้าอย่างแท้จริงนะครับ ที่คุ้มครองปวงประชาชนชาวไทยมาถึงทุกวันนี้นะครับ
อ่า ไลฟ์กี่โมง
เนื่องด้วยใน สิบสี่ คัมภีร์นั้นมีคัมภีร์สำคัญอันนึง ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่แก้ไข้ ที่มีอาการรุนแรงในคัมภีร์บันทึกว่าไข้เหนือไข้ทิพย์ไข้กาฬ ครับซึ่ง
ไม่รู้เลยค่ะ
ป่วยเนี่ยถ้ามีอาการป่วยหรือติดเชื้อเนี่ยสามวันเจ็ดวันตาย
ชื่อเพจอะไร ต้องถามพี่หนิงกับพี่นิวค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไข้ที่มีอาการรุนแรงอย่างนั้นให้รักษาด้วยยาในคัมภีร์จะมียาทั้งหมดเจ็ดตำรับ
ที่ที่คนที่ใส่เสื้อสีดำอะค่ะ
นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรับสุดท้ายชื่อว่ายาครอบไข้ตักกศิลา ยาครอบไข้ตักกศิลาเนี่ยในคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้ามีไข้เป็นไข้มีอาการหนักแล้วกินยาตัวอื่นมาระยะหนึ่งแล้วอาการไม่ทุเลาลง ก็ให้ทำยาตำรับนี้กินจนกว่าจะหายนะครับจึงชื่อว่ายาครอบไข้นะครับครอบก็คือครอบคลุมนะครับไข้ได้ทุกชนิดเราก็เลยนำตำรับยานี้นะครับมาขึ้นทะเบียนอย.เราได้รับการอนุญาตให้ผลิตยาตำรับนี้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเราได้เลขทะเบียน ที สี่สิบ ทับห้าเจ็ด นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่ง ก่อนหน้านี้เราผลิตอยู่แล้วและเราก็ นำมาใช้ในลักษณะของการแก้ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่แค่นั้นเองเพราะว่าโรคระบาดอื่นมันไม่มีหลังจากนั้นผมก็นำมาใช้ในการ รักษาคนไข้ที่ติดเชื้อไวรัสอื่นๆอย่างเช่นโรคเริมหรืองูสวัดอย่างคนไข้รายนี้นะครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านนักข่าวดูคนไข้รายนี้อายุเก้าสิบห้าปี
อะไรเคอร่าไม่รู้
นะครับปรากฏว่าเป็นงูสวัด
ลองเข้าไปดูลองเข้าไปดู
รักษามาระยะหนึ่งแล้วอาการไม่ดีขึ้น ผมก็ใช้ สมุนไพรตำรับนี้
ซูมไหมอะ
นะครับก็คือยาเคอร่าเนี่ยแกะแคปซูลแล้วก็
พี่พี่ลองซูม
ละลายน้ำแล้วก็ใช้ทาบริเวณบาดแผล นะครับแล้วก็รับประทานด้วยปรากฏว่าแผลยุบตั้งแต่วันแรกแล้วสามวันแผลก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้เป็นคนไข้ที่ผมดูแล ผมเองเป็นแพทย์แผนไทยนะครับมีความสนใจในเรื่องของตำรับตำราแล้วก็แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องสมุนไพรมาจากบรรพบุรุษครูบาอาจารย์นะครับ ทีนี้ ในเมื่อมันมีหลายๆเคสเข้าผมก็เลยคิดว่าเอ้ยยาตัวนี้มันคือมีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสนะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสเจอกับนักวิจัยท่านหนึ่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอาจารย์ภาควิชาชีวเคมีนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผมก็เลยเรียนท่านว่ายาตัวนี้มีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสนะท่านก็บอกเอามาทดสอบสิแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากปี สองพันยี่สิบ คือปีที่แล้วนะครับมีนักวิทยาศาสตร์จีนได้ค้นพบ เอนไซม์ตัวหนึ่งซึ่งซึ่งไวรัสโควิด สิบเก้า ใช้เอนไซม์ตัวนี้ในการขยายตัวในร่างกาย ถ้าเรายับยั้งเอนไซม์ตัวนี้หมายความว่าไวรัสจะขยายตัวไม่ได้ในร่างกาย นะครับนักวิทยาศาสตร์จีนได้ค้นพบนะครับที่อู่ฮั่นเมื่อปีที่แล้วหลังจากนั้นเราก็ อาจารย์ท่านนี้ก็ได้เอนไซม์ตัวนั้นมานะครับแล้วก็เอนไซม์นั้นชื่อว่า main protease นะครับทีนี้หลังจากที่เรานำยาเคอร่าไปทำการทดสอบ ปรากฏ ผลการวิจัยนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนท่านในเอกสารนะครับ
ฮัลโหล
ปรากฏผลการวิจัยปรากฏว่า
จ๋า แถลงอยู่ค่ะ
ตัวยาเคอร่ามีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ที่ไวรัสโควิด
ฮะ
สิบเก้า ใช้ในการขยายตัวเนี่ย
จ้ะ
ได้ดีมากนะครับ ดีมากขนาดไหน
อยู่ข้างหน้าโต๊ะเลย
ก็คือเทียบกับสารสำคัญ
ไลฟ์สดอยู่
อื่นๆ อย่างเช่นแอนโดกาโฟไล
อืม อยู่ข้างหน้าเลยหน้าหน้าโต๊ะที่แถลง
แอนโดกาโฟไลก็ถือว่า แอนโดกาโฟไลมีเป็นสารสำคัญในฟ้าทลายโจร
อยู่ข้างบน
นะครับ ซึ่งแอนโดกาโฟไลเนี่ยมีฤทธิ์ยับยั้งที่ดีอยู่แล้ว
จ้ะ
แต่ปรากฏว่าสารสกัดหยาบของผงยาเคอร่า
อยู่ไกลเหมือนกันพี่กุ้ง
นั้นมีฤทธิ์ในการยับยั้ง
ไกลอยู่
เอนไซม์ตัวนี้ได้ดีกว่า
จ้ะไกลนิดนึง
แอนโดกาโฟไลหนึ่งร้อยเท่า นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นความสำเร็จเป็นเรื่องที่น่า
พี่กุ้งอยู่
ตื่นเต้นยินดีของทีมวิจัยเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็วิจัยต่อไปอีกหลายเรื่อง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปวิจัยในเรื่องว่า เอ๊ะ ถ้าเราหยดยาเคอร่า ลงไปในเซลล์ที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัส แล้วเทียบกับกลุ่มควบคุมแล้วเป็นอย่างไร เชื้อไวรัสมีการขยายตัว แตกต่างจากกลุ่มควบคุมที่ไม่มีเคอร่าเป็นอย่างไร ปรากฏว่าปริมาณไวรัสที่เราในจานเพาะเซลล์ในจานเลี้ยงเซลล์ที่ หยดยาเคอร่าลงไปเนี่ย ปรากฏว่าไวรัสลดลงกว่า ในจานที่เป็นควบคุมในจานที่ควบคุมและไม่มียาเคอร่า อันนี้ก็คือเป็นเฉพาะผลการวิจัยในหลอดทดลอง ซึ่งในมนุษย์จริงเนี่ยจะต้องมีการวิจัยต่อไปนะครับ ซึ่งแต่ทีนี้ด้วยความที่ผมเป็นแพทย์แผนไทยนะครับ ผมก็เลยนำเอาสมุนไพรตำรับนี้ไปช่วยรักษาคนไข้ นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าได้ผลดีครับ อย่างที่อย่างหลายๆชุมชนอย่างที่เราไปช่วย อย่างเช่นชุมชนบ้านครัวเหนือนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางกทมนะครับสำนักงานเขตราชเทวีนะครับ ก็ ผมประสานความร่วมมือท่านก็ยินดีที่จะให้เราเข้าไปช่วยชาวบ้านในชุมชน ซึ่งเมื่อประมาณต้นเดือนกรกฎาคมมีการแพร่ระบาด ปรากฏว่าหลังจากใช้ยาเคอร่าไป ล่าสุดที่ผมได้รับรายงานจาก เขตสำนักงานเขตราชเทวีนะครับ จากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเนี่ย ท่านบอกว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดเป็นศูนย์ ตัวเลขเป็นศูนย์มาหลายวันแล้ว นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ เอ่อเราถือว่าเออเราได้ช่วยแล้วก็ประสบความสำเร็จ ซึ่งผลตรงเนี้ยมันก็ต้องวิจัยยืนยันผลต่อไป ซึ่งในขณะนี้เนี่ยเรามีทีมวิจัยหลายๆทีมที่เข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยากให้คนข้างๆผมนี่ก็คือแพทย์หญิงเกศกมลเกศสมัยนะครับ เป็นทีมวิจัยครับ ขอเชิญแพทย์หญิงครับ
ค่ะ ก็หมอจะขอพูดถึงผลผลงานวิจัยนะคะ ซึ่งทางสมุนไพรตัวนี้ได้ทำการวิจัยทางห้องปฏิบัติการนะคะ ทางชีวเคมีนะคะ ขอย้ำนะคะว่าเป็นเป็นการวิจัยทางห้องปฏิบัติการทางชีวเคมีหรือว่าในหลอดทดลองนะคะ เอ่อของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ซึ่งผลเนี่ยออกมาก็คือว่า ตัวสมุนไพรตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการขยายตัวของโคโรนาไวรัสค่ะ แล้วก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งกิจกรรมของเอนไซม์ที่ชื่อว่า K protease นะคะ ซึ่งเป็นเอนไซม์หลักนะคะที่ใช้ในที่ไวรัสใช้ในการขยายตัวค่ะ แล้วก็มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นสารสื่อกลาง mediator ในการชักนำให้เกิดการอักเสบนะคะ แล้วก็ยังมีการยับยั้งอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดการทำลายเซลล์ โดยมีค่า โอ แลก นะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยค่ะ ขอย้ำนะคะว่าผลการวิจัยนี้เป็นผลวิจัยที่เกิดจากในหลอดทดลองนะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยก็จะทำการวิจัยต่อไป ในในคนนะคะ
ครับทีนี้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้เรากำลังรวมทีมหลายๆฝ่ายนะครับที่เข้ามาช่วยสนับสนุนครับ คือตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนจากทั้งทางภาครัฐก็คือทางรัฐบาลนะครับซึ่งมีนโยบายการ ให้ส่งเสริมสมุนไพรเพื่อการพึ่งพาตัวเองในประเทศชาติของเราเองเพื่อที่จะช่วยประชาชนในยุคที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส แบบนี้นะครับแล้วก็รวมถึงในกระทรวงสาธารณสุขเองเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับอย่างเช่นว่า สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับกระทรวงสาธารณสุขก็ เมื่อเช้าผมก็เพิ่งจะเข้าพบท่านรองเลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามาแล้วก็เข้าไปนำเรียนชี้แจงท่านว่ายาเคอร่าเป็นอย่างไรอะไรยังไงซึ่งท่านก็ได้รับทราบข้อมูลนะครับแล้วท่านก็มีความยินดีแล้วก็แนะนำเราในหลายๆเรื่องเพื่อที่จะ ขับเคลื่อนแล้วก็นำยาสมุนไพรตัวนี้นะครับ เข้าสู่ในระบบต่างๆต่อไปเพื่อที่จะยกระดับสมุนไพรซึ่งตรงนี้มันเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับรวมทั้งเราได้รับการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ทำการวิจัยให้เราอย่างเต็มที่นักวิจัยช่วงนี้แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับเพราะว่าทำวิจัยให้เราอย่างเต็มที่แล้วก็นอกจากนั้นก็มีอย่างมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่ทำการทดสอบค่า โอ แลก ให้กับค่า แอนตี้ออกซิแดนต์ ให้กับเรานอกจากนั้นมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็ตอบรับที่จะเข้าร่วม เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยยาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ในอีกหลายๆภาคส่วนที่กำลังจะเข้ามาอย่างเช่น สวทชนะครับก็ก็มีการประสานกันอยู่ในระหว่างประสานแล้วก็จะเข้ามาเอ่อเซ็นสัญญานะครับในในเร็วๆนี้เพื่อที่จะสนับสนุนทุนวิจัย สมุนไพรตัวนี้เพื่อที่จะยกระดับสมุนไพรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพูดคุยกับมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเราจะทำในเชิงลึกเนื่องจากว่าสมุนไพรเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว มันจะเหมือนแบบว่า มีลักษณะคล้ายๆกับว่าเหมือนผีบอกใช่ไหมครับเหมือนว่าเอ้ยคุณเอาไปใช้แล้วกันแล้วมันได้ผลดีนะครับซึ่งไม่รู้เลยไม่รู้ว่ากลไกการออกฤทธิ์คืออะไรสารสำคัญคืออะไรปริมาณเท่าไหร่มันจึงใช้ได้ผลแล้วก็ มีความเป็นพิษหรือผลข้างเคียงเป็นอย่างไรซึ่งตรงนี้เราจะทำตามระบบทุกอย่างตอบคำถามทุกอย่างตรงนี้ให้ชัดเจนซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มทำอย่างเช่น cytotoxic นะครับความเป็นพิษต่อเซลล์ตับความเป็นพิษต่อเซลล์ไตซึ่งก็ได้รับรายงานจากทางห้องปฏิบัติการแล้วว่า ยาตัวนี้เนี่ยสมุนไพรตำรับนี้มีความเป็นพิษในเซลล์ตับเซลล์ไตและเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ต่ำมากคือต้องใช้ยาในปริมาณที่สูงเป็นแบบเป็นกิโลกรัมต่อมื้อมันจึงจะมีผลข้างเคียงต่อตับต่อไตนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะทำออกมาให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นมันต้องมีการวางแผนเก็บข้อมูลต่อไปซึ่งมันจะ follow ตามระบบของการผลิตยาแผนปัจจุบันซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำสำเร็จนะครับในทีมวิจัยเนี่ยเราคิดว่ามันเหมือนจะเป็นยาสมุนไพรตัวแรกของประเทศไทยที่มีผลในการวิจัยเป็นระบบตั้งแต่ตั้งแต่เรียกได้ว่าตั้งแต่ step หนึ่งไปจนถึง step สี่เฟสหนึ่งถึงเฟสสี่ที่จะตอบคำถามและข้อสงสัยทุกอย่างในตัวสมุนไพรได้หมดทั้งเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องปริมาณการรับประทานทั้งเรื่องกลไกการออกฤทธิ์ซึ่งกลไกการออกฤทธิ์ตอนนี้เราก็ทราบแล้ว นะครับ ครับทีนี้สุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบผมมีข่าวดีที่จะประกาศให้กับพี่น้องประชาชนก็คือว่าจากที่ผมใช้ยาสมุนไพร เคอร่าตัวนี้ ช่วยผู้ป่วยโควิดตั้งแต่คนที่อยู่ในชุมชนแม้กระทั่งคนที่ป่วยแล้วก็ไม่มีเตียงหาเตียงไม่ได้นะครับซึ่งปัจจุบันก็ทราบกันดีว่าปัญหานี้เป็นปัญหาหลักนะครับทางเวชกรโอสถเราเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้นะครับแล้วก็ด้วยความสนับสนุนของภาคส่วนต่างๆตั้งแต่รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขนะครับมหาวิทยาลัยหลายๆส่วนนะครับเราจึงมีความ ภูมิใจที่เราจะประกาศว่า เวชกรโอสถเราจะแจกยาเคอร่าจำนวน หนึ่งแสน กล่องให้กับประชาชนคนไทย นะครับซึ่งจะมีวิธีการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะแจกวิธีการลงทะเบียนเพื่อที่จะที่จะให้ ท่านสื่อมวลชนเข้า สามารถที่จะนำไปเผยแพร่ต่อได้แล้วท่านที่ต้องการจะรับยา เคอร่านะครับเพื่อที่จะไปใช้ปกป้องตัวเองและลดอาการไข้ นะครับตามสรรพคุณยาก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ทาง ไลน์ แอดของบริษัทนะครับแล้วบริษัทก็จะทำการนัดรับยาอีกครั้งหนึ่งตามที่บริษัทประกาศใน ไลน์ แอดต่อไป ครับ ครับเชิญครับ
ตามสรรพตามตามสรรพคุณเนี่ยยาเคอร่าเป็นป้องกันหรือว่ารักษาคะ
ในสรรพคุณยาเคอร่าที่เราได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับมีสรรพคุณแก้ไข้ คำว่าแก้ไข้เนี่ยคือเอ่อต้องเข้าใจนิดนึงว่ายาแผนโบราณ จะระบุสรรพคุณในเชิงของแพทย์แผนไทย นะครับอย่างเช่นแก้ไข้ แก้กระษัย นะครับอย่างเช่นแก้ปวดหลังปวดเอวลักษณะนี้ซึ่ง จะเป็นการใช้ยาตามทฤษฎีแพทย์แผนไทย แล้ว จะระบุสรรพคุณไม่ได้อย่างเช่นรักษาโควิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้นโยบายมีรัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนเรานะครับเนื่องจากว่าตอนนี้จากการที่เราเข้าไป ปรึกษาทางในกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมากท่านก็แนะนำว่า คุณไปเก็บข้อมูลมาคุณมาทำวิจัยแล้วเดี๋ยวผมช่วยนะครับอันนี้คือได้รับความความอนุเคราะห์มากๆนะครับอย่างเช่นกรมแพทย์แผนไทยและกรมแพทย์ทางเลือกนะครับ มีผู้ใหญ่ที่เป็นระดับผู้บริหารของกรมท่านหนึ่งท่านก็บอกว่ายินดีมากที่ยาสมุนไพรมีอย่างเงี้ยผมจะเข้ามาช่วยเป็นทีมวิจัยก็จะเก็บข้อมูลทางคลินิกซึ่งระหว่างนี้นะครับเราก็เริ่มมีการเก็บข้อมูลทางคลินิกบ้างแล้วแต่ว่าต้องขอขอขอปิดเป็นความลับไว้ก่อนนะครับ ครับทีนี้ เอ่อ ครับ
ขอประเด็นที่แถลงข่าววันนี้ประเด็นคืออะไร
ประเด็นที่แถลงข่าวก็คือว่าผมอยากจะให้ สังคมได้รับทราบว่าเอ่อมันมี fake news นะครับ fake news นี่ก็เกิดจากอาจจะไม่เข้าใจและไม่ได้รับทราบว่าเราทำอะไรมาบ้างใช่ไหมครับอย่างเช่นว่าเอ่อมี fake news แล้วก็มาเอ่อโจมตีนะครับเหมือนโจมตีเราว่าเอ่อ ไม่มีฤทธิ์ยับยั้งไวรัส อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีงานวิจัยอ่าขอโทษครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่มีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสไม่มีงานวิจัยเราก็เลยจัดแถลงข่าววันนี้เพื่อที่จะเรียนกับประชาชนให้ทราบว่านี่เรากำลังทำการวิจัยและเรามีผลวิจัยมาบ้างบางส่วนที่สามารถเปิดเผยกับพี่น้องประชาชนได้แล้วนะครับ
สามารถเน้นย้ำได้หรือยังคะว่าบริษัทผู้จัดจำหน่ายเคอร่าเนี่ยเอ่อ ไม่ไม่เคยให้ข่าวหรือโฆษณาชวนเชื่อใดๆว่าสามารถรักษาโควิดได้
เราไม่เคยโฆษณาชวนเชื่อ ขอบคุณครับที่ถามประเด็นนี้ก็คือว่าทางบริษัท อีสเทิร์นเฮิร์บ เนี่ยที่เป็นผู้จัดจำหน่ายยาเคอร่าเนี่ยนะครับเราไม่เคยมีการโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์หรือบอกกล่าว แต่อย่างใดว่าเรายาเคอร่าเนี่ยสามารถที่จะรักษาป้องกันยับยั้งโควิดเราไม่เคยโฆษณาเพียงแต่ว่ามี ผู้ป่วยหลายๆท่านที่ใช้ยาเคอร่ารวมถึงคนที่สัมผัสผู้ป่วยแล้วก็รับประทานยาเคอร่าแล้วปรากฏผลในการป้องกันและรักษา ซึ่งผลตรงเนี้ยมันมีรายงานค่อนข้างเยอะมากนะครับ อย่างวันนี้เราก็จะมีคนที่คนที่ทานแล้วก็รักษาหายหลาย ๆ ท่าน ที่จะเข้ามาพูดคุยนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับ เนื่องจากว่าคือผมอยากจะให้เขามีโอกาสได้พูดเพื่อที่จะจะแสดงถึงว่าเออเอ่อประสบการณ์ที่เขาได้รับเป็นอย่างไรครับ
งั้นขอขอตัวแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอขอทราบส่วนผสมเลยครับที่สำคัญ
อ๋อส่วนผสมมี เก้า ชนิดครับอยู่ในเอกสารนะครับ ก็คือมีแก่นจันแดง แก่นจันขาวนะครับ หัวคล้า รากกระทุมหมาบ้านอยู่ในเอกสารนะครับบอระเพ็ดรากย่านางอะไรประมาณนี้นะครับ
เอ็นเอ็นบอกว่าฟ้าทะลายโจรนะครับ
อ๋อฟ้าทะลายโจรนี่เราไม่มีในส่วนผสมของยาเคอร่าครับ ครับเราใช้บอระเพ็ดครับเป็นส่วนผสมครับ
ผลวิจัยทางชีววิทยาเนี่ยครับพอจะบอกได้ครับออกจากแลบของอาจารย์ท่านไหนบ้าง
อ๋อ ก็อาจารย์ที่เป็นนักวิจัยนะครับ ก็คือรองศาสตราจารย์ดรเกียรติทวีชูวงศ์โกมลอาจารย์ภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ขอขอฟังผู้ที่รักษาหายเพื่อมาหักล้าง
อ๋อครับครับครับเชิญครับเชิญครับเดี๋ยว
ขอไปอีกครับนั่งนั่ง
นั่งนั่งดีกว่าครับ เพราะว่าไมค์อยู่ตรงนู้นครับลำโพงไม่ดังลำโพงมันไม่ดังลำโพงไม่ดังครับ มาใกล้ๆไมค์เลยครับ
มาใกล้ๆไมค์เลยครับเลยถือไมค์ครับถือไมค์แล้วก็หยบโต๊ะเออขยับเก้าอี้
เข้า เข้ามาตรงกลางเลยครับไมค์
เข้าไปตรงกลางได้เลยอ่านั่นแหละ
โอเคครับตรงนั้นนะครับ
เชิญครับ
เรียนท่านดรสื่อมวลชนที่เคารพรักยิ่งทุกท่าน พร้อมที่ผู้สนใจ ผมนเรศ พิตาครับในฐานะที่ได้มีโอกาสสัมผัสกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับยาเคอร่าไป หลังจากที่เราได้รับบริจาคผมเองเป็นส่วนหนึ่งในจิตอาสาที่ดูแลพี่น้องประชาชนที่ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วหาเตียงไม่ได้ เมื่อสวอปมาเป็นบวกเตียงก็ไม่มีนะครับรถรับสามวันสี่วันก็ไม่มา รอ รอแล้วก็รอ แต่ไม่ได้รอว่ามีอะไรที่จะมาบรรเทาเบาบางให้พี่น้องประชาชน หลังจากที่ผมได้รับเคอร่าไป ผมก็เห็นว่าเป็นสมุนไพรน่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้มีโอกาสให้พี่น้องประชาชนที่ติดโควิด สิบเก้า นะครับลองรับประทานดู เมื่อเขารับประทานแล้วนะครับ สองสามวันก็ไปติดตามถามไถ่ไขปัญหาว่าเป็นแบบไหนอย่างไรได้ผลอย่างไรบ้างนะครับก็มีพี่น้องประชาชนที่ได้รับได้ทานแล้วมีความรู้สึกว่าเออดีขึ้น มันดีขึ้นดีกว่าที่เขานอนรอโดยที่ทาง หลายๆส่วนหลายๆฝ่ายนะครับไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรเขาเลย เขาก็บอกว่าโอ้ถ้าดีดีอย่างนี้เขาก็บอกต่อบอกต่อต่อพี่น้องประชาชนบอกต่อกันไปเมื่อบอกต่อกันไปมาจากไหนบ้างผมไม่ทราบนะครับพี่น้องก็หามากันเองส่วนหนึ่งทางดรก็ได้มีโอกาสนะครับแบ่งเบาภาระตรงนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีกับพี่น้องประชาชนนะครับตรงนี้ครับส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องที่ได้รับประทานแล้วนะครับมีความรู้สึกว่าเป็นจริงอยากจะเรียนเชิญทาง หลายๆอำเภอครับ เรียนเชิญทางทางเพื่อนพี่น้องน้องเก่งเลยครับเรียนเชิญครับ
ขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับเขาเป็นผู้ติดเชื้อหรือเปล่าครับ
ติดเชื้อป่ะ
อันนี้คนที่ติดจริงหายจริงเลยค่ะ
ติดแล้วหายใช่ไหมครับ
คือเอามา
โอเคนะครับ
ไม่ได้นะครับ
เอามาแล้วมาแถลงข่าว
ไม่ไม่ไม่คือคือเขามากับพี่เก่งครับผมไม่รู้ว่า เขาได้รับแบบไหนอย่างไรนะครับ
ติดเชื้อไหมครับ
ติดเชื้อไหม
เขาเขาติดเชื้อไหม
ออกออกครับออก
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขอโทษนะคะงั้นเดี๋ยว
ผู้ติดเชื้อ
ผู้ติดเชื้อมา
ไม่ขออนุญาตนะครับไม่นะครับ
ครับ แล้วแล้วผู้ผู้ที่เคยเคยเคยทานนะครับที่อยู่ด้านนอกมีไหมครับที่เคยทานที่มาวันนี้ครับเรียนเชิญครับ ที่เคยทานแล้วที่เป็นโควิด สิบเก้า แล้วหายที่แจ้งมานะครับ ครับเชิญเชิญ
เราไม่เข้ามานะครับ
โอเคครับถ้าถ้าหากว่าท่านท่าน
อันนั้นเดี๋ยวใครสนใจค่อย
โอเคถ้าท่าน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 สื่อมวลชนก็ไปหานะครับ
มีคำถามนิดนึงคนที่คนที่เป็นแล้วเราบอกว่าหายแล้วเนี่ยไปไปตรวจสอบดูอย่างว่าหายมีผลการตรวจสอบ
เจ้าของเขา ผู้ที่ทานเองครับที่เขาบอกมานะครับ
แล้วแล้วเขาไปตรวจเคยไปให้หมอตรวจสอบ
ครับครับ
ว่าเป็นโรคไหม
ครับอันนั้นมีมีนะครับในพื้นที่มีครับเพราะว่าเราก็อย่างที่ท่านนำเรียนนะครับเราถ้าเป็นแล้วให้เข้ามาที่นี่ก็ไม่เหมาะสมถูกไหมครับ
ขออนุญาตครับแล้วท่านท่านทราบได้ไงว่ายาเคอรี่เนี่ยสามารถรักษาโควิดได้
อันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะว่าชาวบ้านเขาทานแล้วเขารู้เองครับ
ท่านทราบจากชาวบ้านในทีหรือไง
ทราบทราบจากทราบจากชาวบ้านแล้วแล้วตัวผมเองก็ทานอยู่ครับได้ทานด้วยครับ ครับแต่ผมไม่ได้ติดโควิดนะแต่ผมทานป้องกัน
บอกว่าเป็นคนติดเชื้อ ติดเชื้อ
แสดงว่ายาเคอร่าเนี่ยมีคนทั้งทานป้องกันทั้งทานรักษา
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะผมผมนี่ผมทานเพื่อป้องกันเนาะ ครับเพราะว่าผมสัมผัสพี่น้องประชาชน
แต่ว่าเขา
นะครับผมต้องป้องกันตัวผมเองไว้
ติดไหมเป็น
นะครับเพื่อความปลอดภัยตัวเราเพราะเราเราเองก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงเวลาเข้าสู่พื้นที่ต่างๆนะครับ
กลุ่มคนที่ทานเพื่อการรักษาก็มีเยอะเหรอคะอย่างนั้นหรือเปล่าคะ คือเป็นรักษาหมายถึงว่าติดเชื้อแล้วแล้วทานยาตัวนี้
มีครับมีครับมีครับ
ท่านท่านทำงานเกี่ยวกับชุมชนนะฮะ
ผมทำจิตอาสาอยู่แล้วครับ
ป้ายังไม่ได้ติดแต่เป็นป้าอยู่ใกล้อยู่ใกล้กลุ่มเสี่ยง ของชุมชน ป้าอยู่สัมผัสใกล้เขาเป็นกันทุกตึกที่บ้านชุมชนบ้านป้า ติดแล้วทีนี้ป้าก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ก็เลยมาเป็นไข้ไอเจ๊ก็เลยเอาฝากยาไปให้กินก็เลยหาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่าน